นักออกแบบสายรักโลกกับการออกแบบเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ การออกแบบกางเกงในอนามัยจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการค่ะ
บอกค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของกางเกงในอนามัยโอ้ชักอยากเห็นแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงแขกรับเชิญของเราเธอเป็นเจ้าของนวัตกรรมกางเกงในอนามัยนี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณอรการสายตานันท์หรือคุณการสวัสดีค่ะคุณการ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยต้องถามก่อนแต่พี่อยากรู้เรื่องกางเกงในอนามัยมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันคุณการทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อืมยินดีค่ะ การนะคะ การเป็นนักออกแบบสายรักโลกเลยค่ะ แล้วก็ใช่รักโลกมาก
รักโลกเลย ยังไงคะ
ถ้าการเท้าความไปสมัยตอนการเรียนนะคะ การจบตรีแล้วก็โทอ่ะเป็นด้าน Product Design มาตลอดแล้ว
อ๋อเกี่ยวกับดีไซน์อะไรต่างๆออกแบบนู่นนี้
ตลอดเวลาทุกอย่างใช่ค่ะ แล้วก็พอจบปริญญาโทที่มิลานอิตาลีก็ตอนนั้นสร้างแบรนด์ตัวเองเรียกว่าเป็นแบรนด์พาราเป็นแบรนด์ที่ เอายางพาราไทยค่ะ
อ่า
มาออกแบบแล้วก็เพิ่มมูลค่าไปที่ตลาดโลกซึ่งตอนนั้นน่ะก็ได้รับความตอบรับดีมากจากต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งพอจากนั้นมาค่ะการก็เห็นปัญหาเยอะขึ้นแล้วก็คิดว่าเออเราจะทำอะไรได้ไหมนะที่สามารถที่จะช่วยโลกแล้วก็ช่วยชีวิตคนให้ อยู่ในวงกว้างขึ้นค่ะก็เลยออกแบบกางเกงในอนามัย Pynpy ที่ใช้แทนผ้าอนามัยได้เลยค่ะ
เพราะงั้นการออกแบบวันนี้ตอนนี้เราเริ่มช่วยโลกแหละช่วยสังคมแล้วก็เลยเกิดเป็นกางเกงในอนามัย
ใช่
อันนี้คิดนานไหม
โอ้นานมากค่ะเพราะว่าการเริ่มคิดจากปัญหาก่อนเลยอย่างที่บอกตอนแรกการตั้งใจจะเหมือนทำให้โลกเราดีขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนพี่ตาก็เห็นว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงวันเนี้ยโลกเราเปลี่ยนไปเยอะมาก
ปัญหาไหน มากเลย
ประเทศเราอะขยะเยอะมากๆเยอะแบบจนการรู้สึกว่าการเรียนดีไซน์มาออกแบบมาจะสามารถทำอะไรได้ไหมที่ช่วยประเทศเราให้ลดขยะตรงนี้ได้อะค่ะ
ใช่
ก็เลยจุดประกายว่าโอเคแล้วขยะที่เห็นเยอะมากๆโดยที่การเห็นทุกๆเดือนเนี่ยคือขยะผ้าอนามัยค่ะ
คือ เพราะอะไรรู้ไหมผ้าอนามัยนี่มันย่อยสลายยากเขาถึงได้ติดที่ห้องน้ำว่าอย่าเอาไปใส่ในชักโครกแล้วคนก็ชอบเอาไปใส่ในชักโครกโอ้ตรงนี้จริงอะพี่ไม่ค่อยได้คิดตรงนี้นะ
ใช่ แล้วเราเห็นกันทุกเดือนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีปีหนึ่งอะต่อคนใช้ขยะผ้าอนามัยประมาณ300กว่าแผ่นแล้วลองคิดดูผู้หญิงมีประจำเดือนกันเยอะแค่ไหน
แล้วต้องมีทุกเดือนด้วยนะ
แล้วมีทุกเดือนเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งปัญหาที่เจอเนี่ยนอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการใช้ชีวิตของทุกคนที่มีประจำเดือน
ค่ะ
ทุกๆเดือนเนี่ย พอมาถึงช่วงวันนั้นของเดือนปุ๊บเราก็จะรู้สึกและไม่สบายตัว
อ่า
พอใส่ผ้าอนามัยก็รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ในร่างกายทำให้แบบความมั่นใจในการใช้ชีวิตลดลงแล้วมันมีจุดประกายเหตุการณ์ที่แบบ ต้องทำแล้วแหละก็คือมีอยู่ทริปหนึ่งค่ะ การไป เชียงใหม่ พอไปเชียงใหม่กันปุ๊บแล้วการรู้แหละว่าช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ประจำเดือนการจะมาแล้ว แต่การไม่รู้หรอกว่ามันคือวันไหน การก็เตรียมผ้าอนามัยไปประมาณ 7-8 แผ่นค่ะ
มันจะห่าง
ก็ประมาณแบบ
บวกลบนิดหน่อยอะไรนะคะ
พอไปถึงกันก็ใส่เผื่อไว้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากเจอแจ็คพอต แล้วพอใส่ไปเรื่อยๆจนผ้าอนามัยหมด แล้วประจำเดือนดันมาตอนกลางคืนที่เราไม่ได้มีแล้ว
ไม่ได้ใส่
<laughs> ซึ่งพอเหตุการณ์วันนั้นอ่ะการรู้สึกเครียดมากค่ะ การก็แบบโทรหาโทรมาให้ไปซื้อผ้าอนามัยมากลางดึก
โอ
อะไรเงี้ย ซึ่ง้ นอกจากความกังวลเนี่ย ก็คือเราเลยคิดว่ามันต้องเป็นจุดหนึ่งแล้วแหละ ที่ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการคนเดียวแล้ว
อืม
ทุกคนที่แบบเยอะๆอ่ะหลายๆคนจะต้องเจอปัญหาเดียวกันค่ะ
อืม
ก็เลยจับมือกับโทมัสว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละที่สามารถที่จะช่วยผู้มีประจำเดือนได้ แล้วก็ช่วยโลกได้ด้วยค่ะ
อืม บางคนเขาก็แก้ปัญหาด้วยเอาใส่ผ้าอนามัยไปซื้อมาใส่แต่คุณการและคุณโทมัสแก้ด้วยวิธีการใช้ไอเดียของตัวเองซึ่งเป็นนักออกแบบทำกางเกงในอนามัยขึ้นมากางเกงในอนามัยตัวนี้ใช้ดียังไงใช้แล้วได้ผลไหมหน้าตาเป็นไงช่วงหน้าเรามาดูนะ กลับมาคุยกันเรื่องกางเกงในอนามัยต่อค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจมากและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงสนใจเพราะว่าเรามีเจ้าของนวัตกรรมมานั่งคุยเลยนะคะคุณอรการสายตานันท์หรือว่าคุณการเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรเราถึงต้องคิดอันนี้ขึ้นมากางเกงในอนามัยใช้งานยังไงเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยนะคะขอดูหน้าตาเขาหน่อยเป็นยังไงคะตัวนี้
ได้เลย ก็อันนี้นะคะ ถ้าจะเปิดดูอย่างนี้
อ๋ออันนี้ตัวเล็กนะ
อันนี้จะเป็นตัว เพราะว่าเรามีไซส์ตั้งแต่ 3XS จนถึง 5XL เลยค่ะ
5XL แบบจริงๆต้องดูใหญ่สุดนะอย่างงั้นต้องดูด้วยแล้วดูปกติอันนี้เล็กหน่อยอันนี้น่าจะเด็กๆวัยรุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช
เด็กวัยรุ่นเขาใส่มาอันนี้ไซส์เด็กวัยรุ่นเนาะ
่ ใช่ค่ะ ใช้น้องๆที่เพิ่งมีประจำเดือนครั้งแรกค่ะ
อ๋อให้เขาใส่หน่อย
ก็ไม่ต้องรู้สึกกังวลตอนไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่กางเกงใน
อ๋อ
อนามัย Pynpy อันเนี้ยไปเลย เป็นตัวเดียว
สมมุติ ถ้าใส่แล้วต้องใส่ผ้าอนามัยไหม
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ กางเกงในอนามัย Pynpy อะเทียบเท่าการซึมซับประมาณผ้าอนามัย 2-3 แผ่นค่ะ ก็คือถ้าใครที่มีประจำเดือนแล้วก็เปลี่ยนผ้าอนามัยประมาณ 2-3 แผ่นเนี่ย ก็ใส่ตัวเนี้ย Pynpy ตัวเดียวทั้งวันอยู่เลยค่ะไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยเลย
ทั้งวันอยู่เลย แล้วสมมติในกรณีที่ไม่ใส่แล้วมันก็จะต้องมีปัญหาเรื่องเลอะเทอะ
ถ้าเกิดว่าหลังใส่ก็คือซักง่ายมากค่ะ เพราะว่านวัตกรรมที่เราออกแบบกับทีมวิศวกรสิ่งทอเนี่ยทำให้ซักง่ายเหมือนกางเกงในทั่วไปอะค่ะ
ซักง่ายบางทีอันนี้พี่ถามตรงๆนะ
ซักง่ายมาก
สีของเลือดอ่ะ มันจะติดอ่ะมันจะเป็นสีจางๆอยู่มันซักออกไหมอ่ะ
ซักออกค่ะ เพราะว่าตอนที่เราพัฒนาคือเรามีทีมพัฒนาจากที่ไทยแล้วก็ยุโรปทำงานร่วมกัน
อืม
คุณภาพแล้วก็มาตรฐานเนี่ยจะสามารถที่จะอยู่ในมาตรฐานยุโรปหรือมาตรฐาน International Standard ซึ่งทำให้ตอนเราทำอะค่ะนวัตกรรมจะถูกฝังไปแล้วเป็น
ค่ะ โอ้โห
แอนตี้แบคทีเรียอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นก็สามารถทำให้ซักได้ง่าย
อืม
แล้วก็จะทำให้เหมือนไม่มีกลิ่นที่แบบโชยออกมาหรือว่ากลิ่นอับเลยค่ะ
เออ ซึ่งอันนี้สำคัญนะฮะคิดว่าจุดเด่นเขาคืออะไร
จุดเด่นของกางเกงในอนามัยนะคะ ก็คือถักทอมามีนวัตกรรมเทคนิคพิเศษ
อืม
ที่สามารถซึมซับประจำเดือนได้อย่างรวดเร็ว
อืมอืม
แล้วก็ทำให้ผิวสัมผัสข้างหน้าเนี่ยแห้งสบาย
ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะมีนวัตกรรมที่ป้องกันการซึมเปื้อนด้วยค่ะ
โอ้ไม่สร้างปัญหาเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะเวลาลุกขึ้นยืนปุ๊บเธอมาดูสิ <laughs> กางเกงฉันเลอะหรือเปล่านะมะอันนี้มันจะทำให้เราอายด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่นอกจากที่กางเกงในอนามัยอันนี้ค่ะจะใช้กับผู้ที่มีประจำเดือนแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ที่มีปัญหาปัสสาวะเล็ดก็สามารถซื้อให้คุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุใช้ได้ด้วยค่ะ
โอ้อันนี้ก็ดีนะ
ใช่ เพราะการอยากให้
นะ
Pynpy อ่ะเหมือนเป็นกางเกงในที่ทำให้ คนที่รู้สึกว่ามีปัสสาวะเล็ดหรือมีประจำเดือนอ่ะให้เขารู้สึกมั่นใจ ให้เขารู้สึกว่าเหมือนใส่กางเกงในธรรมดา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพื่อใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากที่สุดอะค่ะ
นะคะก็เหมือนแทนผ้าอนามัยไปด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้คุณการเนี่ยพี่ไม่รู้สึกแปลกเพราะคุณการเป็นผู้หญิงแต่คุณโทมัสซึ่งเป็นคู่คิดพี่อยากเรียกว่าเป็นแฟนและเป็นคู่คิด เขาช่วยออกแบบเยอะไหม
โอ้เราช่วยกันเยอะมากค่ะ เพราะเรามี
อืม
vision ตรงกันก็คือ นอกจากที่เราจะนำเสนอกางเกงในอนามัยแล้วเนี่ย เราอยากจะพูดให้ทุกคนรู้ว่า เรื่องประจำเดือนหรือว่าเรื่องปัสสาวะเล็ดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆของมนุษย์ทุกคนในแต่ละวัย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโทมัสก็ถึงจะไม่มีประจำเดือนแต่เขาอยากจะมาทำด้วยกันเพื่อที่จะบอกดังๆว่า มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะไม่ต้องอาย เพราะฉะนั้นน่ะถึงควรจะมีหรือไม่มีประจำเดือนน่ะก็ควรจะเข้าใจและสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ
อืม อ่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
นี่ไง นี่ไงคุณโทมัสเป็นผู้ชายที่ไม่ได้มีประจำเดือนแต่ทำไมถึงคิดตรงนี้ในร่วมกันออกแบบลองไปฟังคุณโทมัสค่ะ
สวัสดีครับ ผมโทมัสครับ พูดภาษาไทยนิดหน่อยครับ We have started PeriodPanties together with Karn because we both believe in humanity, no matter of gender. If you are male, female, transgender, we always believe in humanity and we also want to support each other. We would like to share love together, pain points together. So if we have some struggles together, we would like to help each other together. So that's why we have also started PeriodPanties together to help each other and also other people to share the love.
เห็นไหมเนี่ยถึงเป็นคู่คิดกันได้ <laughs> แบบว่าโอเคเลยเห็นไหมผู้ชายก็มองแบบนี้แล้วคุณการ บอกคนทางไหนสื่อสารทางไหนให้เขาได้รู้มันมีตัวเนี้ย
สิ่งที่สำคัญที่การใช้ในการบอกต่อหรือว่าโปรโมทสินค้าเนี่ยก็คือเป็นผู้ใช้จริงนี่แหละค่ะที่
ผู้ใช้จริง
เราจะมีเหมือน community คนที่ใช้จากกลุ่มเล็กๆ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ marketing เดียวที่เราใช้เลยตอนเริ่มต้นคือ good product ก็คือทำสินค้าให้ดีที่สุด และตอบโจทย์ปัญหาที่มีอยู่จริง พอเพื่อนๆใช้ปุ๊บก็จะบอกต่อ
เขาจะบอกต่อเอง
แล้วก็ณตอนนี้ นักออกแบบไม่ใช่การคนเดียวแหละ จะบอกว่าเป็นผู้ใช้จริงทุกคนเลยค่ะที่ช่วยกันออกแบบ
อ๋อ
เพราะรุ่นนี้ก็ออกมาและพัฒนามาจากรุ่นที่แล้ว
ค่ะ
ที่ผู้ใช้จริงนี่แหละค่ะ บอกว่าอยากได้เป็นแบบไหนเพิ่มเติม
อ๋อ
เราก็จะ collect เก็บทุก feedback เลยค่ะ
เอาผู้ใช้จริงนี่แหละมาช่วยออกแบบนั่นเองนะคะ วางจำหน่ายที่ไหนแล้วราคาตอนนี้เป็นยังไงที่ไหนบ้าง
Pynpy นะคะ เริ่มต้นที่ 1,190 บาทค่ะ สามารถซื้อได้ที่ pynpy.com ค่ะ pynpy.com ค่ะ
นะคะ ขึ้นไว้ให้เลย ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ และสิ่งที่สำคัญคือคนออกแบบทั้งสองท่านนี่เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงของการออกแบบ และเน้นในเรื่องของการรักโลกนะคะ คืนกำไรให้สังคม ใครสนใจสำหรับกางเกงในอนามัยอันนี้ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับคุณอรการสายตานันท์นะคะ เจ้าของนวัตกรรมกางเกงในอนามัย ขอบคุณกันมากค่ะขอบคุณคุณโทมัสด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ